สวัสดีครับบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับน้องยูกิเพ็ญผกาที่รักทุกท่าน วันนี้ก็ได้เวลากลับมาพบกันอีกเช่นเคย พาบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับไปติดตามการทำงานของน้องอีกหนึ่งวัน น้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำวันนี้ บันทึกเทปรายการสามแซ่บประจำวันจันทร์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราท่านก็ให้กำลังใจติดตามกันอีกต่อไปออกอากาศเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะนำมาบอกอีกครั้งนะครับส่งข่าวถึงพี่น้องชาวแพร่แฟนคลับของน้องยูกิ วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ มาแอ่วงานวัด มหัศจรรย์เมืองโบราณ ไปไหว้พระธาตุเจดีย์สีม่วงกำ แอ่วลานวัฒนธรรมปงท่าข้าม จังหวัดแพร่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ บุญใหญ่ของวัดปงท่าข้าม วัดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดแพร่พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวมาร่วมกราบไหว้พระธาตุเจดีย์สีม่วงก่ำและนมัสการพระครูโกศลพิพัฒนคุณนะขอรับ งานนี้ฟรีคอนเสิร์ต ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบกับน้องยูกิไหทองคำ พี่น้องแฟนเพลงแฟนรายการของน้องยูกิก็อย่าลืมฝนไม่ลาฟ้าไม่ลงก็มาเจอกันได้เลยนะครับงานนี้ ฟรีคอนเสิร์ตที่คุณไม่ควรพลาด เอิ้นคนเข้าวัดโดยน้องยูกิไหทองคำครับ ส่วนงานเมื่อคืนที่ผ่านมาต้องกราบลงวางใจบรรดามิตรรักนักเพลงของน้องยูกิเพ็ญผกา ฝนตกไม่ยอมหนี โชคดีที่ผู้จัดมีเต็นท์ให้หลบฝนก็สนุกกันอีกแบบหนึ่งนะครับ พอฝนซาปรอยๆ น้องยูกิก็ไม่งอแงแล้วครับงานนี้เปิดทำการแสดงได้ทันที เพื่อตอบบุญแทนคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง น้ำใจอันมากล้นนี้ยากที่ศิลปินจะลืมเลือน ทำการแสดงท่ามกลางสายฝนปรอยๆ งานนี้ได้ใจไปเต็มๆ เมื่อเห็นบรรยากาศอย่างนี้ ก็คิดถึงงานฤดูหนาว หอมกลิ่นฤดูหนาวมาแล้วงานนี้ก็คงจะสนุกเพิ่มขึ้น อดใจรอครับ ไม่กี่เดือนข้างหน้า ฟ้าเปิดสายลมเย็น คอนเสิร์ตน้องยูกิเพ็ญผกาม่วนคักคักทุกเวที มาเจอมาเจอกับน้องได้นะขอรับ แอดบอกได้เลยครับว่าการเป็นศิลปินไม่ได้มาง่ายๆ และก็ไม่ได้เป็นกันง่ายๆ ถ้าไม่มีใจรักไม่มีความอดทน งานนี้หอบเสื่อกลับบ้านได้เลย สังคมข่าวชาว เอฟ ซี น้องยูกิวันนี้มาพูดคุยถึงเรื่อง อินดี้สายผับบาร์ ก็ต้องยอมรับกันละครับว่าหลังจากที่ไหทองคำเปิดตัวน้องยูกิพี่ลำไยไหทองคำก็ทำให้นักสร้างนักปั้นนักผลิตเพลงอีกหลายค่าย มองเห็นจุดช่องว่างในตรงนี้ จึงเร่งผลิตนำผลงานตัวเองออกสู่ตลาดอย่างคึกคัก ล่าสุดสาวน้อยหมอลำอินดี้มาแรง ชมพู่เสดิร์ดแบรนด์ในเครือของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหนุ่มโจยมนินทร์ก็ได้ออกมาสู่ตลาดอินดี้อีกคนนะครับ มีวงเล่นสดมีแดนเซอร์มีนักร้อง ลูกทุ่งหมอลำ อินดี้ ครบจบในวงเดียว นี่คือรูปแบบการนำเสนอสายผับบาร์ทุกวันนี้นะครับล่าสุดคอยติดตามครับ ซิงเกิลผัวป๋ากะง่ามโลด น้ำเสียงของน้องชมพู่ ลีลาได้ top form ขนาดไหน จะมาเป็นขวัญใจสายผับบาร์ได้หรือไม่ติดตามกันอีกต่อไปนะครับ ของฝากจากใจแอดมินวันนี้บอกว่า เห็นไหมครับว่าชีวิตของเรามีอะไรดีๆให้ทำอีกมากมาย แล้วจะมัวคิดถึงเรื่องที่ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ทำไม โลกไม่ได้อยู่ยาก แต่การอยู่ร่วมกับคนหมู่มากต่างหากที่อยู่ยาก บางคนมองเราแค่เปลือกนอก บางคนคบเราแค่ผลประโยชน์ บางคนรักเราแค่ฉาบฉวย และบางคนก็เกลียดเรา เพราะแค่ไม่ฟังเขานั่นเอง ความสุขจะมีความหมายเมื่อเราได้แบ่งปัน กำลังใจมีไว้แบ่งปัน ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป วันนี้จากลาแล้วนะ โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ